อ้าวสวัสดีครับ วันนี้วันนี้คลิปนี้คลิปพิเศษ อาจารย์ชัยยะจะสาธิตวิธีเติมแก๊ส นะ แก๊สไฟแช็ก ที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เพราะว่าหาซื้อ อา ถังกระป๋องแก๊ส ต้องใช้ของยี่ห้อของเขาคือ Dupont ซึ่งเฉพาะแก๊สเนี่ยราคากระป๋องแก๊สถึง Dupont เล็กกว่านี้อีกสามเท่านิ่มใหญ่ แต่ราคามันตกแปดร้อยกว่าบาทรวมค่าจัดส่งด้วยก็รวมพันนะ ซึ่งถ้ารวมพันเนี่ยซื้อไฟแช็กแก๊สเอาสิบบาทได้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 เป็น ได้เป็นร้อยนะ พันบาทซื้อสิบสิบบาทจะได้ร้อยอันถูกไหมคริส
ใช่ฮะ
อันนี้เราก็เลย ลูกชายเนี่ย ก็เลยไป search หาทาง Google search search จนเจอผมก็งงนะผมหาไม่เจอ เพราะผมว่ามันต้องมี connecting connector ต่อระหว่างถังกระป๋องแค่ธรรมดากับกับตัวที่จะต่อกับไฟแช็ค Dupont เนี่ย อันนี้ลงทุน เต็มที่ก็ร้อยบาทถังเบ้อเร่อเลย เติมได้เป็นสิบสิบยี่สิบครั้งถ้าแปดร้อยบาทเติมได้กี่ครั้งในตัวนั้นเขาบอก
บอกว่าเติมได้หลายครั้งวงเล็บข้างหลังว่าห้าครั้ง
ได้ห้าครั้งห้าครั้งแปดร้อยกว่าบาทเบ็ดเสร็จร่วมพันนะ ก็พอดีไป search เจอว่ามันมีหัวต่อเป็นทองเหลืองกึ่ง นะก็เลยสั่งเลยนี่มันไม่ใช่มันมันเป็นของอะไร Shopee อะไรเงี้ยเพราะว่า
Shopee ใช่
อาจารย์เนี่ยใช้ใช้ของ Lazada Lazada ไม่มี เลยสั่งสั่งมาแล้วตอนแรกนึกมาจากในเมืองนอกส่งมาคนคนไทยสั่งสั่งจากเมืองจีน ตอนแรกนึกมาจากฝรั่งเศสกลายเป็นจีน ก็ใช้ได้ครับอันนี้เราสาธิตดูเราเคยลองเติมแล้ว ลงทุนก็ตัวนี้ ร้อยกว่าบาทตัวนี้ก็ประมาณร้อยหนึ่งเบ็ดเสร็จสองร้อยกว่าบาทเติมได้เลยเติมได้สิบยี่สิบสามสิบครั้งได้ นี่ขั้นตอนการเติมอ่ะมันมีหัวต่อเนี่ยเราก็เสียบไว้ในในใน กับกับไอ้กระป๋องแก๊สเรา แล้วเปิดเปิดตูดของ Dupont อ่ะมันจะมีมันจะมีอ่าที่เปิด อ่ะสุดท้ายเลย เนี่ยตัวนี้ เนี่ยมันมันอยู่งี้มันอยู่ตรงตูดเนี่ยมันมีซ้ายขวาเนี่ยหมุนออกมา พอหมุนออกมาปุ๊บมันก็เจอรูมัน แล้วเอาเนี่ยมันจะมี ในในส่วนนี้เนี่ยมันมันจะมีอ่า มันก็จะมีรูของมันอีกทีเนี่ยเห็นไหมเห็นรูไหมเห็นแหลมแหลมไหม
เห็นเห็น
เออนี่ใส่เข้าไป แล้วมีช่องเนี้ยก็รูนี่ใส่นี่ นี่ตอนเติมอ่ะต้องต้องพอดีนะครับต้องหาอะไรลองนิดนึงจะได้แรงกดได้เยอะๆ สะอาดเหลือเกินนะ เป็นผ้าคีริ้วนะอย่าคิดอะไรมาก แล้วก็เสียบรูเข้าไป แล้วก็ กดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นี้พอละ หรือว่าสักห้าวิก็ได้ครับ ห้าวิก็นับหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งพันสามหนึ่งพันสี่หนึ่งพันห้าอ่ะดูนะ พอดีแล้วค่อยตรงๆแล้วตรงๆแล้วกดหนึ่งสองสาม หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งพันสามหนึ่งพันสี่หนึ่งพันห้า เต็มแล้วครับ ห้าวิครับ มากกว่านั้นมันก็รั่วออกเพราะว่ามันเต็มแล้ว นะ อันนี้เราก็ มาลองทดลองจุดดู ไอ้ตรงนี้คือปุ่มที่ปรับปรับอ่าระดับ
ตรง
ไฟไฟ ความแรงสูงต่ำ อันนี้เราก็ปิดเข้าไป มันเป็นทองเคนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา บังเอิญไปค้นสมบัติเจอ นะปิดเข้าไป อันนี้เราก็ แงะเปิดเข้ามานี่เตรียมปรับเตรียมปรับไฟครับ นี่เราเปิดเนี่ยเราดูป้องมันมันก็ดังป้องเนี่ยเสียงไพเราะครับ อ๋อ <laughs> นี่ แล้วก็จุดเลยครับจุดก็ใช้มือขวานะครับจุดติดแล้วครับแล้วก็ปรับปรับความแรงเอาพัดลมบาดพัดลม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพัดลมไหม อืม เอาใหม่โทรใหม่ หนึ่งสองสาม เนี่ยป้องเนี่ย ดูป้องมันอย่างนี้ป้อง ฟังเสียงก็รู้ว่าของของจริงของแท้แล้วจุดเลยครับพอจุดเนี่ยเราก็ปรับมาปรับทีว่าจะแรงแค่ไหน น่าแค่นี้พอไหมคิด
อีกนิดนึง อ่านั่นแหละกำลังแบบ
แรงไปเปล่า
กำลังสวยอ่ะประมาณนั้นอ่าโอเคโอเคโอเค
โอเค อันนี้คือสาธิตวิธีการเติมแก๊ส Dupont แล้วก็ การอ่าห้าวินาทีแล้วก็การใช้หัว connecting connector เนี่ยต่อ ประหยัดตังไปได้ เป็นพันนะครับเพราะว่าเฉพาะถังกระป๋องแก๊สมันอะตกแปดร้อยกว่าบาทแล้ว กระป๋องก็เปี้ยงเล็กกันสามเท่าราคาแปดร้อยกว่านี่เต็มที่ร้อยกว่าบาทสบายสบายเลยแล้วก็ นี่ปัน อ่า Dupont เนี่ยถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยอย่าไปเล่นเปิดป้องป้องแล้วไม่จุดนะแก๊สออกครับ เขามีตัวเปิดปิดอ่า auto automatic อ่าคล้ายเป็น mechanic พอเราเปิดฝาป้องเนี่ยชอบเปิดเล่นป้อง แก๊สพุ่งเลยครับแต่มันไฟไม่ติดเพราะเราไม่จุดหมดครับแก๊สหมดนะวันนี้ก็ สาธิตเพียงแค่นี้ครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมอาจารย์ชัยยะ ก็ขอรายงานทาง อ่า Facebook Facebook ก็ Chai Yos ครับภาษาอังกฤษ C H A I Y O S Chai Yos ถ้าทางอ่า YouTube YouTube ก็ออ่างออ่างจุดชัยยะชอกับยอชัยยออายะปัญญาน้อยครับก็ ก็จะมีหน้าของอาจารย์ขึ้นมาเยอะแยะเลยเพราะลงไว้หลายคลิปมีหลายเรื่องครับอ่าน่าติดตามครับขอเชิญ เพื่อนๆติดตามชมได้นะครับแล้วก็ ถ้าทาง ไอ ดี ไลน์ ก็เข้า หนึ่งศูนย์ เอ ยู จี สองห้าหนึ่งหนึ่ง ครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ